35ว่าตรงนี้เขาเรียกว่ากลางทองไหม
ทุ่งทองวะ
ทุ่งทองไง สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่ ทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้มาขุดทั้งหมด5 ไร่กว่าค่ะ
ใคร อะไรเถ้าแก่ภูมิใจไหมมีลูกน้องเหมือนพวกหนู
ภูมิใจมากเลย
พี่ดี พี่ดีพูดดีๆว่าพรุ่งนี้เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเหลือเต็มคันจะเลี้ยงแกงเชื่อว่า
เขาบอกว่าต้นบอกว่าพันกว่าเลย
ไม่ถึง
โอ้ยเถ้าแก่มันเกี่ยวแบบคุณเจ๊
ไม่ถึง
ฝั่งนู้นหัวใหญ่นะ
ไม่ถึงไม่ถึงตัน ไม่ถึงคันรถ
พนันไหม
พนันเรื่องอะไร
ก็พนันว่าไม่ถึงรถอะ
ไม่เต็มไม่เต็ม
เออมุนวัดเต็มเถ้าแก่ว่าไม่เต็มแล้วกล้าไหมล่ะ
ไม่พนันหรอกก็แค่ทายกัน
ให้คนกะ
นั้นหัวแก่เนี่ย
หัวใหญ่
หัวใหญ่แล้วก็แก่
ถามคนกะเก่งเนี่ย
หัวใหญ่แก่แก่เหมือนหน้าสมเด็จ
สมเด็จที่เหลือได้คันรถไหม
เขียนไม่หมด
ไอ้นี่ว่าเข็นไม่หมดไอ้เราว่าไม่ถึงไอ้พวกนั้นว่าถึง
เถ้าแก่เด็กเถ้าแก่หน้าสั้นๆนะ300กว่านะเถ้าแก่ที่พวกเด็กๆมันขึ้นไปนั่นน่ะ
เหลือไม่5 ตันกว่า
คุณเดียพอเด็ดมันเสียวไป
เออแหลมแบบนี้
แล้วมันหัวทางนู้นมันดีกว่า
มันดีกว่าฝั่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้
ทางนู้นดีกว่าทางนี้
39
พี่ลีพี่ลีเรายังไม่ชินกับเจ๊อีกเหรอเพือกซี่ที่เราไปดูกี่ตันนะเขาบอกเพือก4 ตันเนอะ
สมเด็จเดี๋ยวทางนั้นเดินไม่ได้อะสมเด็จไม่เทมังนี้ สี่ห้า
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
เอ๊ะมัน เออทางนู้นของนี้กว่านะ
หัวใหญ่เนี่ยผมเพิ่ง คนเล็กแล้วเขาไปใหญ่นะแล้วฝั่งนู้น ดีกว่าฝั่งนี้เยอะ เป็นรุ่นเนี้ย แล้วมันแก่หัวมันแก่
ทำไมเก็บมันได้ แกลงทุนสวย
น้องโกโก้ให้คนโง่นะ
ลงโกโก้ให้คนโง่มันทำ
เขาไม่ใช่มีแฟนคลับแฟนคลับ ไม่ไปจีนแล้วเอาภาษาจีนมาด่าลูกน้องไม่ได้นะ
เขาแก้ว่าเป็นภาษาจีน
เรียน
นี่ฮาว
โอ้ย
นี่ฮาว
นี่ฮาว
อ๋อนี่ฮาวด้วยนี่ฮาว
รู้ป่าวว่าแปลว่าอะไรนี่ฮาว
รู้ดิ
สวัสดี
ใช่
ไม่รู้ คิดนี้อยู่คิดเยอะอยู่อีเป็นนี่ไม่ใช่ นั่นคือนิสัยของเรา ไม่ใช่เราก็ต้องคนละกองนะ
แต่ที่พูดมันไม่รู้เรื่องอะไร
กูว่างั้นแหละกูสั่งไปตั้งนาน
ข้างใน
แล้วลูกรู้ไหม
รู้หน่อย
โอ้โหเสียเวลาจัด
เราก็อยากรู้นะ จะคุยกันเลย
ยางอ้อย
พี่ลิงไปบอกเขาแก่แล้ว
เขาบอกยังมีการเขียนเขาบอกบ่แก่
เมื่อวานเอาไป180
มันจะหาตังค์ไง
ต้องเกือบ500เลย
จริงเหรอ ผมก็เพิ่งรู้เลย
แรง
ได้ล็อกนี้น้อยไปหน่อย
แล้วคนเราจะตอนแรกอะพวกหนูเท่าแก่เขารู้กันตั้งแต่
จากนู้นเลยนะจากข้างในเลยนะ
เท่าแก่รู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
โลที่ไหนได้เอาไป หมดดิ
แล้วบอกต้นไหนก็ดี
เหลือเนี่ย เดี๋ยวจะบ้าเหลือรถ
ในรถเก็บ
เขาไม่ได้อายเราทุกคนแค่เขา คนรู้จักเขารู้ว่า
อย่างนั้นมันก็ปี
คนเราไม่มีการรั่วไหลแน่นอน